สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูฝนนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเรียงลำดับตัวเลขจากน้อยไปหามากค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆต้องรู้จักค่าจำนวนของตัวเลข 1-5 กันก่อนค่ะ
เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ เด็กๆดูที่เลข1นะคะ เลข1เราจะแทนค่าด้วยสุนัข1ตัว เลข2แทนค่าด้วยสุนัข2ตัว เลข3แทนค่าด้วยสุนัข3ตัว เลข4แทนค่าด้วยสุนัข4ตัว เลข5แทนค่าด้วยสุนัข5ตัวค่ะนะคะ ทีนี้เด็กๆก็ได้รู้ค่าจำนวน1-5 ไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูฝนนะคะก็จะมีตัวเลขนะคะให้เด็กๆหาดูสิคะว่าตัวเลขไหนที่มีค่าน้อยที่สุดค่ะ
เด็กๆมาสังเกตตัวเลขที่คุณครูนำมาให้สิคะว่ามีตัวเลขอะไรบ้างเอ่ยที่มีค่าน้อยที่สุดคะคุณครูนะคะมีเลข 3 เลข 1 และเลข 2 ค่ะ เลขอะไรเอ่ยที่มีค่าน้อยที่สุดคะเก่งมากเลยค่ะ เลข 1 นั่นเองมีอีก 1 ตัวอย่างนะคะ มีเลข 3 เลข 4 และเลข 5 เลขอะไรเอ่ยที่มีค่าน้อยที่สุดคะใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเลข 3 นั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็ได้รู้จักค่าจำนวนที่น้อยที่สุดของตัวเลข1ถึง5ไปแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่าตัวเลข6ถึง10นะคะ จะแทนค่าจำนวนยังไงนะคะเด็กๆดูที่เลข6เลยค่ะ เลข6นะคะ เราจะแทนค่าจำนวนสุนัขทั้งหมด6ตัวค่ะ เลข7แทนค่าจำนวนสุนัข7ตัว เลข8แทนค่าสุนัขจำนวน8ตัว เลข9แทนค่าสุนัขจำนวน9ตัว เลข10แทนค่าสุนัขจำนวน10ตัว ค่ะ เด็กๆก็ได้รู้ค่าจำนวนของเลข 6 ถึงเลข 10 ไปแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูฝนมีตัวเลข 3 ตัวเลขนะคะ ให้เด็กๆสังเกตดูสิคะว่า ตัวเลขไหนที่มีค่าน้อยที่สุดคะใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเลข 6 นั่นเองต่อมานะคะ คุณครูฝนมีเลข 10 เลข 8 และเลข 7 ค่ะ เลขใดมีค่าน้อยที่สุดคะใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเลข 7 นั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ทีนี้เด็กๆก็ได้รู้ค่าจำนวน 1 ถึง 10 กันไปแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียงลำดับจำนวนตัวเลขนะคะ จากน้อยไปหามาก เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆนะคะ สังเกตตัวเลขทั้ง 3 ตัวที่อยู่ด้านบนนะคะมีตัวเลข 2 เลข 4 และเลข 1 ค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าเลขใดมีค่าน้อยที่สุดคะใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเลข 1 นั่นเองค่ะเมื่อเด็กๆรู้แล้วว่าเลข 1 มีค่าน้อยที่สุดนะคะ ให้เด็กๆขีดทับเลข 1 นะคะ แล้วนำเลข 1 มาเติมที่ช่องสี่เหลี่ยมช่องแรกเลยค่ะ ทีนี้ก็จะเหลือเลข 2 และเลข 4 ทีนี้เรามาดูสิคะว่า 2 เลขนี้เลขใดมีค่าน้อยที่สุดคะใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเลข 2 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ทีนี้เด็กๆก็ขีดทับเลข 2 และนำเลข 2 มาใส่ในช่องถัดไปเลยค่ะ ทีนี้ก็จะเหลือเลขสุดท้ายคือเลข 4 ขีดทับเลข 4 และนำเลข 4 มาใส่ในช่องสุดท้ายเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเรียงลำดับตัวเลขได้ดังนี้ค่ะ เลข 1 เลข 2 และเลข 4 ค่ะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ มาดูข้อต่อมาเลยนะคะ ข้อต่อมานะคะจะมีเลข 6 เลข 7 และเลข 3 เด็กๆดูสิคะว่าเลขใดมีค่าน้อยที่สุดคะใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเลข 3 นั่นเองค่ะ เด็กๆขีดทับเลข 3 และนำเลข 3 มาเติมในช่องแรกเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเหลือเลข 6 และเลข 7 เลข 2 เลขนี้เลขใดมีค่าน้อยที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ เลข 6 นั่นเองค่ะ ขีดทับเลข 6 แล้วนำเลข 6 มาเติมในช่องถัดไปเลยค่ะ แล้วก็จะเหลือเลข 7 เลขสุดท้ายนะคะ ขีดทับเลข 7 แล้วก็นำเลข 7 มาต่อในช่องต่อไปเลยนะคะ ในช่องสุดท้ายเลย ทีนี้เราก็จะเรียงลำดับจากค่าน้อยไปหามากได้ดังนี้ค่ะ เลข 3 เลข 6 และเลข 7 ค่ะ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ เด็กๆเริ่มจะเข้าใจแล้วนะคะเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ มีตัวเลข 9 เลข 8 และเลข 4 นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเรียงลำดับกันเลย เลขที่มีค่าน้อยที่สุดคือเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เลข 4 นั่นเอง ขีดทับเลข 4 แล้วมาเติมในช่องแรกเลยค่ะ ต่อมาก็จะเหลือเลข 9 กับเลข 8 เลขอะไรนะที่มีค่าน้อยที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ เลข 8 นั่นเอง ขีดทับเลข 8 แล้วมาเติมในช่องถัดไปเลยค่ะ ต่อมาก็จะเหลือเลขสุดท้ายคือเลข 9 ขีดทับเลข 9 แล้วก็มาเติมในช่องสุดท้ายค่ะ เราก็จะเรียงลำดับตัวเลขจากน้อยไปหามากได้ดังนี้ค่ะ เลข 4 เลข 8 และเลข 9 ค่ะ เด็กๆพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ คุณครูฝนขอเพิ่มความยากขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ คุณครูฝนจะเพิ่มจำนวนตัวเลขเป็น 4 ตัวเลขนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่ามีเลขอะไรบ้าง มีเลข 4 เลข 6 เลข 8 และเลข 2 ค่ะ เด็กๆมาดูสิคะว่า เลขใดมีค่าน้อยที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเลข 2 นั่นเองค่ะ เด็กๆขีดทับเลข 2 และนำเลข 2 มาเติมในช่องแรกเลยค่ะ ทีนี้ก็จะเหลือเลข 4 เลข 6 เลข 8 เอ๊ะ เลขอะไรนะที่มีค่าน้อยที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเลข 4 นั่นเอง ขีดทับเลข 4 แล้วก็นำเลข 4 มาเติมในช่องถัดไป เหลืออยู่ 2 จำนวนคือเลข 6 และเลข 8 เลขใดนะที่มีค่าน้อยที่สุด ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเลข 6 นั่นเอง ขีดทับเลข 6 แล้วก็นำมาเติมในช่องถัดไปค่ะ เหลือจำนวนสุดท้ายคือเลข 8 ขีดทับเลข 8 แล้วก็มาเติมในช่องถัดไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะเรียงลำดับตัวเลขได้ดังนี้ค่ะ เลข 2 เลข 4 เลข 6 และเลข 8 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ มีเลข 10 เลข 3 เลข 7 และเลข 5 เลขอะไรเอ่ยที่มีค่าน้อยที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเลข 3 นั่นเองค่ะ ขีดทับเลข 3 แล้วนำมาเติมในช่องแรกเลยค่ะ ทีนี้ก็เหลือตัวเลข 10 เลข 7 และเลข 5 นะคะ เด็กๆ คะ เลขไหนที่มีค่าน้อยที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ เลข 5 นะคะ เด็กๆ เก่งมากเลยนะคะ ขีดทับเลข 5 แล้วนำมาเติมในช่องถัดไปค่ะ ทีนี้ก็จะเหลือเลข 10 และเลข 7 นะคะ เลขอะไรเอ่ยที่มีค่าน้อยที่สุดคะ เก่งมากเลยค่ะ นั่นก็คือเลข 7 นะคะ ขีดทับเลข 7 แล้วก็นำมาเติมในช่องถัดไปเลยค่ะ เหลือเลขสุดท้ายคือเลข 10 ขีดทับเลข 10 นะคะ แล้วมาเติมในช่องสุดท้ายเลยค่ะ เราก็จะเรียงลำดับจากจำนวนตัวเลขน้อยนะคะ ไปหาเลขมากได้ดังนี้ค่ะ 3 เลข 5 เลข 7 และเลข 10 ค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อสุดท้ายกันนะคะ ในข้อสุดท้ายก็จะมีเลข 9 เลข 7 เลข 1 และเลข 8 ค่ะ เลขอะไรนะที่มีค่าน้อยที่สุดคะ เก่งมากเลยค่ะ เลข 1 นะคะ ที่มีค่าน้อยมากที่สุด เราขีดทับเลข 1 แล้วก็เติมในช่องแรกเลยค่ะ ทีนี้ก็จะเหลือเลข 9 เลข 7 เลข 8 เอ๊ะ เลขตัวไหนนะที่มีค่าน้อยที่สุด ใช่ค่ะ เลข 7 นะคะ ขีดทับเลข 7 แล้วก็นำมาเติมในช่องถัดไปค่ะ ทีนี้เหลือเลข 9 กับเลข 8 เลขอะไรนะที่มีค่าน้อยที่สุด ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเลข 8 นะคะ ขีดทับเลข 8 แล้วนำมาเติมในช่องถัดไปค่ะ ต่อมา ก็จะเหลือเลข 9 นะคะ ขีดทับเลข 9 แล้วนำมาเติมในช่องสุดท้ายเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะเรียงตัวเลขน้อยไปหามากได้ดังนี้นะคะ เลข 1 เลข 7 เลข 8 และเลข 9 ค่ะ เด็กๆเป็นไงบ้างคะ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะคะ สามารถดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาระงานของเราในวันนี้กันเลยนะคะ ภาระงานของเราจะอยู่ในหนังสือคณิตศาสตร์ค่ะ อยู่ในหน้าที่ 31 เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งกันเลยนะคะ คำสั่งเขามีอยู่ว่านะคะ ให้เด็กๆนับจำนวนสิ่งของในแต่ละภาพนะคะ เมื่อเด็กๆนับเสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ ระบายสิ่งของที่มี 5 สิ่งนะคะ หรือ 5 จำนวน มีอะไรบ้างที่มี 5 จำนวนให้เด็กๆระบายนะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำนะคะ ตั้งใจทำงาน แล้วครั้งหน้าคุณครูฝนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เนื้อหาอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝนมีเนื้อหามาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ